เมนูแซ่บของจูนวันนี้ค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้นปลาค่ะ มาจ้ะเรามากินแซ่บๆด้วยกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้ามาค่ะ มาพ้อจูนค่ะมื้อนี้พ้อจูนไวๆค่ะ อีก5 นาทีค่ะบ่ายโมงถือว่าเร็วด้วยค่ะเนาะ Today see me early because it's 5 minutes to 1 p.m. now. Yeah, I'm gonna have spicy fish soup, yeah, with fish meatball, rice vermicelli noodle, yeah, and all my veggie ค่ะ กินขนมจีนน้ำยาคือเก่าค่ะพี่น้องหมักฮุงค่ะ สิลองกินมึง <laughs> ผักถั่วงอก มาค่ะ มา มากินนำกัน เขาปิดน้ำแม่แต่พี่น้องค่ะ โอ้ย ฮู้เลยค่ะ คุณค่าของน้ำ น้ำขวดหมดแล้วที่กรอกไว้เมื่อคืน มาค่ะ Come enjoy, come enjoy. <laughs> ถั่วงอกซื้อมาเมื่อวาน พ่อแม่แฟนเพิ่งออกไปเพิ่งไปวาง 11 โมงเช้าค่ะ กลับเมียบ้านแล้วค่ะ พอวันพุธเพิ่นสิพากันไปอังกฤษเนาะค่ะเนาะ มาจ้า มาแซ่บนำนางงามค่ะพี่น้องค่ะ คลิปเมื่อวานที่จูนไปเก็บต้นหอมไหมค่ะ ผู้ใดฮู้แน่เห็ดน่ะ เขามาคอมเมนต์ให้จูนในเด้อจ้าเด้อ จูนบ่ฮู้ดอกจูนบ่สันทัดเรื่องนี้จ้ะ กะหล่ำคลิปแต่งหน้าคือกันจ้ะจูนแต่งส่ำนั่นล่ะพี่น้องค่ะจูนบ่ลงหยังหลายดอกก็จังว่าเนาะค่ะเนาะสไตล์เนาะค่ะ สไตล์จูนบักพริกลูกโดดรองพื้นรองเพิ้นไม่ลงค่ะ ไม่ชอบหนาเตอะ <laughs> มารอฝน มื้อนี้พยากรณ์อากาศ ฝนตกตลอดค่ะพี่น้อง ครึ้มเมิดมื้อค่ะมื้อนี้ แบบตกแบบปล่อยๆ ไหมค่ะ ตกแบบบ่หยุดแต่แหม น้ำยาจูนอร่อย คิดฮอดบ้านอยู่ห่วยๆ แบบที่เหนียว คิดฮอดกาฬสินธุ์ค่ะ ห้องนอนอยู่กรุงเทพฯ บ่ปานใด ก็ไปงวดนี้จูนสิขนเฟอร์นิเจอร์เมียค่ะ ขนเฟอร์นิเจอร์กลับกาฬสินธุ์ กะว่าสิคืนห้องเพิ่นก่อนปีใหม่ แดดออก เดี๋ยวก็บด เดี๋ยวก็แดด สิคืนห้องเพิ่นก่อนปีใหม่ คันจูนเฮ็ดวีซ่าแล้วเด้อจ้ะ คันทันบ่เฮ็ดแล้วก็บ่ได้คืนจ้ะ แต่ว่าสิขนของกลับมากาฬสินธุ์ค่ะ จูนเริ่มเตรียมโตแล้วค่ะ หมากแข้ง เพียเอ็กแพน แหวนจูนสั่งเฮ็ด แต่วันที่ 13 เดือน 1 <laughs> มันได้แล้วอยู่ แก้แบบหมู่จูนแก้แบบ ให้ช่างแก้ เฮ็ดบ่ถูกใจ แหวนเพชรค่ะ เอาแหวนเพชร ร้านเพชรของหมู่ค่ะ หอมแดงเผ็ด เห็นถั่วงอกแบบนี้ นึกถึงหม้อไฟละจูน ลองก่อนค่ะ มะละกอ ยำบักพริก <laughs> เผ็ด คันดองก็สิแซ่บ ดองกินกับขนมจีนค่ะ มะละกอ กินแล้วเดี๋ยวจูนสิพาไปย่างเนาะค่ะเนาะ จูนเคยเว้าไว้อยู่ว่าจูนอยากไปย่างอยู่แถวบรัญญานะคะเนาะ เขตบรัญญาเป็นเขตที่เป็นเมืองอีกเมืองของ บ่แม่นของปัมโปนาเด้อค่ะ อยู่ติดกัน เหมือนสมุทรปราการกับกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ แถวบ้านเก่า ใบมันร่วง ขอกินใบร่วงก่อนพี่น้อง ดูแลสุขภาพนี่เด้อจ้ะทุกคนเอ้ย ไวรัสนี่อันตรายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอย่ากระโตกกระตากหลายเด้อค่ะ อยู่เมืองนอก คนที่ใส่กันเปื้อนก็คือคนป่วยค่ะ พวกธรรมดาเพิ่นบ่ใส่ค่ะ มันกันเปื้อนบ่ผิด <laughs> หน้ากาก เพราะเขาทำมาให้คนไม่สบายใส่ค่ะ ส่วนคนปกติไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ก็อย่างว่าเนาะ คนเรามันก็กลัว <laughs> ก็เลยแยกไม่ออกว่าใครป่วยใครไม่ป่วยกันแน่ เพราะเห็นใส่กันหมดทุกคน ไว้ป้องกันฝุ่นเนาะ กรุงเทพบ้านเราฝุ่นเยอะ เดี๋ยวไป คันไปวรัญญาจุนสิแวะคาฟูแถวนั้นอยู่จ้ะ ซื้อหมูสไลด์ หมูสามชั้น ไม่แต่เฮ็ดอันฮอตพอตไหมคะ เมื่อวานไปร้านจีน จูนไปซื้ออันนี้มา ไปซื้อ soybean paste ไหมคะ ถั่วเหลืองหมัก อยากกินดินจังจิเก อาหารเกาหลี ซื้อเต้าหู้มาแพ็คหนึ่ง ผันลืมซื้อซุกินี่ <laughs> อากาศแบบนี้อยากกินแบบของฮ้อนๆไหมคะ โตจูน จูน การกินอาหารของจูน จูนว่าจูนโชคดีด้วยจ้ะ จูนเป็นคนบ่กินของแปลกไหมคะ บ่กินของดิบ บ่กินของแบบ ที่แปลกว่าเถอะ ปลาหมึกดิบจูนก็บ่กิน กุ้งใหญ่ดิบก็ไม่กิน กินบ่ได้ดอกค่ะ กุ้งใหญ่ดิบ เป็นตาย้านโพด เป็นตามีพยาธิหลาย กุ้งขาวอ่ะ เอามาแช่โซดอกโซดา สะดุ้งน้ำร้อนก็ยังพอเนาะ พอได้กินแซ่บอยู่เด้ แต่กุ้งตัวใหญ่มันเป็นตามีพยาธิ กุ้งแม่น้ำไหมจ๊ะ ขอดูอย่างเดียวพอค่ะ <laughs> ไม่กินตาม เห็นตัวใหญ่ๆเป็นตาย้านแซ่บ <laughs> คือสิหอมห่วยๆ เว้าแล้วเดี๋ยวสิซื้อมาจัก 10 โตอยู่ กุ้งสีชมพู แปลก จูนมาสเปนงวดนี้จูนบ่ได้พ้อกุ้งสีชมพูอยู่ พ้อแต่กุ้งขาวบ้านเฮาล่ะ แช่โซดาขวดหนึ่งพุ้นเด้จ้า กุ้งขาวจูน ก็สิได้เมือบ้านแล้วจ้ะ ใจจริงจูนบ่อยากเมียเด้ เดินทางนี่บ่ค่อยมักปานใดหรอก มันเมื่อย เมียแล้วก็มีแนวเฮ็ดหลายอยู่จ้ะ หวานจ้วยๆ เข้มข้นครับ แต่อีสานนี่อยู่เฮือนจูนจ้ะ เพิ่นบ่มักข้นแบบนี้เลยจ้ะ ต้องน้ำออกใสจักหน่อย อันนี้มันข้นโพด เวลาจูนเฮ็ดให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินเนาะค่ะ เฮ็ดให้คนกินอยู่เฮือน จูนสิบ่เฮ็ดข้นปานนี้ค่ะ โอเคจ้า จูนสิลานะคะเนาะ จูนสินั่งกินหมดก่อนค่ะ จูนจั่งสิออกไปย่าง เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ ไปละจ้า ผักเต็ม